สวัสดีป้อแม่ปี้น้อง วันนี้เฮาก็มาฟังเรื่องตี้มันเกี่ยวกับโตของเฮาเองนี้ เพราะว่าเฮากู้กุนนั้นเป๋นกุนบาป มีบาปมีกรรมอยู่ในโต ก็เลยเฮ็ดหื้อโตเฮานั้นเป๋นกุนบ่ซื่อบ่ใสต่อหน้าพระเจ้า และก็อันตี้ก้าจ้างของความบาปนั้นก็คือความต๋าย แต่ว่าของตี้พระเจ้าอยากจะหื้อกับหมู่เฮานั้น ก็คือจีวิตนิรันดร์ตี้มีอยู่ในองค์เจ้าเยซู ตี้เฮาสามารถไปฮับได้นั้น พระเจ้าองค์ตี้อยู่เมืองฟ้านั้น ได้สำแดงความฮักกับเฮาตังหลาย ตอนตี้เฮานั้นยังบ่ฮู้จักพระเจ้าเตอ ตอนตี้เฮายังเป๋นกุนบาป พระเยซูนั้นได้ต๋ายแตนความบาปของเฮาตังหลายนั้น ถ้าเฮานั้นอิฮับกับปากของเฮาว่า องค์เจ้าเยซูนี้เป๋นพระเจ้า แล้วก็เจื้อในใจ๋ของเฮานั้นว่า องค์เจ้าเยซูนั้นได้ปิ๊นขึ้นมาจากความต๋าย เฮาตังหลายก็อิปู๊นอิรอดจากหม้อมนรก